One two three four ได้จริงเหรอ ไม่ได้ แล้วกูต้องทำยังไง ช่วยสอนกูหน่อย วงที่คุณต้องลุ้นว่าคุณซื้อตั๋วไปแล้ว ไม่ใช่วงนะไปแน่ แต่ stage จะไปไหมเนี่ยต้องลุ้น ครับผมหลังจากที่ไปถ่ายหนังมาแล้วก็กลับมาทัวร์คอนเสิร์ตกันอย่างเต็มแบนแล้วนะครับ เต็มที่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังเหลือคิวที่ต้องถ่ายซีรีส์อยู่อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่วงต้องกลับมาทัวร์คอนเสิร์ตแล้วนะครับ นี่ก็สำหรับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเฉพาะนะครับ ก่อนที่จะต้องไป ยุโรปนะครับ วันนี้ก็เป็นการซ้อมใหญ่ครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็ซ้อมในเรื่องของพวกระบบเสียง system ต่างๆ อะไรที่ทางพวกเราจะต้องเตรียมไปให้พร้อมนะครับสำหรับจังหวัดต่างๆนะครับ ที่เราจะไปกันนะครับ เดี๋ยวลองติดตาม กันไปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนบ้าง แล้วก็บรรยากาศของคนดูจะเป็นยังไงนะครับ มีตั้งแต่กลางคืนไปยันกลางวันเลยนะครับ แต่ละที่ก็จะแตกต่าง กันออกไปนะครับ เดี๋ยววันนี้หลังจากซ้อมกันเสร็จผมจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับสมาชิกทุกๆคนในวงของเรานะว่าอยู่ดีอยู่สบายกันไหมหลังจากผมไปถ่ายหนังมานะครับ ตอนนี้เราก็พักเบรกวงกันอยู่ นะครับ เดี๋ยวจะให้ทีมงานเก็บบรรยากาศต่างๆแล้วกันนะครับ ว่าแต่ละที่ที่เราไปมันก็จะมีเสน่ห์แตกต่างกันออกไปนะ แฟนเพลงก็จะ หลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์นะครับ แล้วเราก็อยู่ในคาบเกี่ยวกับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับ ก็จะได้เห็นบรรยากาศหลายๆอย่างกันยังไงก็ ติดตามกันนะครับแล้วเจอกันครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเจอกับพวกเราก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วเจอกันครับ จังหวะดนตรีมันจะช้าลงมาอย่าง
แต่เราไม่ต้องเล่นช้าเหมือนไอ้นี่ไงเราก็เล่นให้สนุกให้จังหวะมันเร็วขึ้นนิดนึงเหมือนคราวที่แล้วไม่รู้คราวที่แล้วรู้สึกสนุกไหม
สมมุติถ้าเป็นฤดูร้อนฤดูร้อนเสร็จปั๊บเป็น
ถ้าเป็นจีจ้าเรามีเล่ฤดูร้อนอ่ะ
ยังไงเดี๋ยวต่อย
เพราะว่าจังหวะมันเข้ากันได้
ต่อกันเงี้ย
แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนก่อนแล้วมาจี
จริงเหรอ
มันหนืดใช่ไหม
จ้า เออ
ก็ เดี๋ยวก็ต้องลองดูว่ามึงจบฤดูร้อนเอ้ยจบจีจาแล้วเข้าฤดูร้อนยังไง ก็เข้าตื้อดื้อดื้อเลยไง
ลากปากหูหัวหน่อย
โต โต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 
ไม่รู้รู้สึกว่าไม่น่าจะต้องมีกลองให้จังหวะก่อนไม่น่าจะมีถ้าเป็นแบบ
จบศาสตร์ใช่ไหมแล้วก็ ไปเลย
ได้ไหม เราลองจบ ฤดูร้อนภูมิสุดท้ายเลย
อืม
มันน่าเบื่อไหมกับการซ้ำหลายๆ
มัน
อันนี้ก็ไม่มี
รอบ คิดว่าไง ฮะเบื่อไหม
น่าจะเป็นที่ส่งไปอ่ะ
ผมได้หมด
บอล เบื่อไหมบอล
ต้องดูว่าก่อนหน้านั้นกับต่อเพลงนั้นเป็นเพลงอะไรอะ
จีที่ส่ง
น่าจะต่อเลือกได้ไหมซาซ่า
เพลงช้า
เพลงช้า
งั้นปอนว่าคือก่อนหน้าเนี้ยมันมีพูดก่อนไหมคะ
ไม่มี
ถ้าจริงๆจบ ปกติ จบพี่ขี้หนูเสร็จปุ๊บพี่โน่ก็พูดก่อนนิดนึง
แค่กลับมายืน เดิม ก็คืนกลับมา มันไม่ได้ลากยาวเหรอใจ แค่กลับมายืนมันเข้าอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
เหรอ ที่ลากได้ไหม
มันลากไม่ได้มันลากได้ผมมัน
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่ามีกรุ๊ป
ใช่มันมีอันนี้มันบังคับ
โอเค งั้นเอาตามนี้
แต่จริงๆลาก
แค่กลับมายืนตรง
ได้ถ้าทำ ถ้าทำมาลากได้อยู่
ไม่งั้นมันต้องเพิ่ม
ต้องเพิ่มกอง พี่อยากลากไหม
ก็รู้สึกว่าลากมันก็ดูมีมิติแล้วมันดูให้ความสำคัญกับเพลงของเราเองดีอ่ะมันไม่เหมือนกับเล่นตามเทปเหมือนเพลง แค่กลับมายืน
มันเหมือนยาวไป มันเหมือนข้างหลังมันก็มียืดอย่างนี้ไป
โอเคเพื่อนก่อนจะ เดี๋ยวมันจะต้องมีสัมภาษณ์อะไรในรายการวันแมนหน่อยนะ ผมขออีกแค่เพลงเดียวยักษ์ใหญ่ ขออีก ยักษ์ใหญ่รอบหนึ่งแล้วอาจจะยักษ์ใหญ่กับกำเนาะอย่างละรอบเนาะ มีไหม โอเค ต้องนับยังไงวะ ขออีกรอบหนึ่ง one two three four ได้จริงเหรอ ไม่ได้ แล้วกูต้องทำยังไงช่วยสอนกูหน่อย แล้วมันต้องเป็นยังไงอ่ะมันต้องเป็นยังไง จะเตรียมก็ได้นะกูผมพูดเข้าจังหวะไม่เป็นเลยแต่ว่าบอกผมก็ได้ แล้วมันจะต้องเป็นยังไงจริงๆมันต้องเป็น one two one two three อ๋อเมื่อกี้มันรวดไป
ว่า จู้จี้ มันว่าจู้จี้ขึ้นเลยเมื่อกี้
one two
โอ้ว่าจู้
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
มันจะได้ครบห้องพอดี
ยากกว่า ร้องเพลงปกตินี้ ปกติ มันสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ไงปกติสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ได้มันนับจังหวะได้ one two three four โอเคนี่ก็ซ้อมกันเสร็จแล้วนะครับเตรียมที่จะไป ทัวร์คอนเสิร์ตในช่วงเดือนเมษาพฤษภานะครับ ก็เดี๋ยวผมพามาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักเผื่อบางคนเพิ่งมารู้จักกับวงผมนะครับ นี่ที่นั่งอยู่นะครับเป็นยุคบุกเบิกเลยนะครับ อยู่มากันตั้งแต่ต้นเป็นหัวหน้าวงของเรานะครับเป็นมือกีตาร์โซโล่พี่
ฝุ่น The Dust ครับผม
ฝุ่นเดอะดุส <laughs> พี่ฝุ่นนะครับแล้วก็ต่อมานะครับมือเบสของเรานะครับแล้วก็เป็นคอรัสด้วยนะครับ คุณ
นัท The Dust ครับผม
ก็ เป็นนัท The Dust ที่เกือบทำมีปัญหาในเรื่องของวีซ่าอยู่ตอนนี้ นะครับ <laughs> ครับส่วนนู่นกีตาร์แดงนั่นก็ อาจารย์ซันนะครับ
เราอาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว
ครับ
สวัสดีครับ
ครับส่วน มิสเตอร์ฮอตนะครับเขาก็เป็นลูกครึ่งนะครับ
ครับชื่อฮอตครับ ไฮโซฮอตครับ
ไฮโซฮอตนะครับเป็นมือคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็อายุน้อยสุดของวงนู่นหลังสุดเลยนะครับ ใส่เสื้อสีเทานะอาร์มเดอะดัสนะที่เก็บสายไฟ <laughs> เท่นะครับน้องเท่นะมือกลอง นะครับ นี่ก็ซ้อมกันเสร็จแล้วนะครับ วงเราก็ขยันซ้อมกันอยู่แล้วนะครับ2 เดือนครั้งครับ <laughs> ใช้จิตวิญญาณ <laughs> ในการเชื่อมเข้าหากัน ครับล้อเล่นล้อเล่นนี่ก็กำลังวางแผนกันสำหรับทัวร์ปีนี้ทั้งปีนะครับ หลังจากถ้าไปยุโรปแล้วกลับมาเราจะยังไงต่อครับ โอเค นะแล้วเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศตอนเล่นจริงว่าเป็นยังไงอาจจะมีเสียงกุกกิ๊กกุกกิ๊กหน่อย <laughs> นะครับผมโอเคบ๊ายบาย ก็วันนี้ก็ มา sound check ครับแต่ว่าอย่างตอนครั้งเนี้ยมันหายไปนานไง ก็ต้องกลับมาคือเช็คให้มั่นใจว่าในหูมันเป็นยังไง ear monitor มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันก็มีเพลงใหม่ๆด้วยที่เราไม่เคยเล่นก็ต้องมาทวนกัน ให้มันแม่นๆอะไรเงี้ย
มันก็เป็นเหมือนการซ้อมไปด้วยในตัว
ใช่ใช่แต่วันซ้อมจริงๆก็มี แต่วันจริงเราก็จะได้มาเห็นสถานที่มารู้ว่าขนาดเวทีมันเป็นยังไง ใช่ครับ ครับผมก็เดี๋ยววันนี้ไปดูบรรยากาศครับวันนี้ก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่ผมคิดว่าไม่ น่าจะสนุกมาก อาจจะเป็นเพราะหนึ่งพวกเราก็หยุดกันไปนาน นะครับมันก็ตื่นเต้น แล้วก็สถานที่แล้วก็ไม่ได้เป็นที่ที่จะมาบ่อย ไม่รู้เหมือนกันว่าสนุกมากขึ้นไหมแต่หนักขึ้น หนักขึ้นต้องเผื่อแรงดีๆด้วย ครับ เจอกันคืนนี้ครับ
ก็ไปฆ่าเขา ไม่ถ้ามีมีดปาดคอ
อย่าเลยคำที่หลอกลวงเป็นความอันลายเก็บไว้ในใจ ออกไปทำให้เขาได้เห็นว่าแท้จริงเป็นอย่างไรกับคำที่อวดไปถ้าทำไม่ได้ คุณกำลังพายลมหายใจตัว รักที่เธอให้มาฉันนั่นแหละที่โยนทิ้ง ที่ทำให้เธอเสียใจเท่าไหร่ คอยกลับมาทำร้าย ขอบคุณครับ แค่กลับมายืนตรงที่เดิมทุกอย่าง แค่กลับมาเห็นมันอีกครั้งก็เป็นอย่างนี้ บางสิ่ง เปลี่ยนไป จากวันที่จากมา แต่ทุกๆเรื่องราวได้ชัดเจน
ครับ ก็ใครที่สนใจอยากจะได้วงที่ stage ทะเลาะกัน วงที่คุณต้องลุ้นว่าคุณซื้อตั๋วไปแล้ว ไม่ใช่วงนะไปแน่ แต่ stage จะไปไหมเนี่ยต้องลุ้นอีกทีหนึ่งเป็นวงที่แปลกนะครับ เป็นวงที่วงเนี่ยตรงเวลา ไม่เคยมีปัญหา แต่ stage เนี่ยบางทีเขางอนกัน นึกอยากจะไม่คุยกัน อ้าวมาเจอกันที่สนามบินอย่างเดียว แต่ไม่มีใครเอาเครื่องเสียงเครื่องดนตรีมาด้วย เนี่ยก็เคยเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ วงเราอยู่กันแบบนี้ นะครับ ก็ใครที่สนใจอยากจะติดต่อวงที่มีปัญหาแบบนี้ ซึ่งไม่มีแล้วปัญหาแบบนี้เดี๋ยวจะไม่มีแล้ว นะครับ ก็ติดต่อมาที่นี่คนนี้เลยครับ นี่เพิ่งตื่นนะครับ เพิ่งตื่นเมื่อคืนนอนไม่หลับนะครับท้องเสีย <laughs> ผู้จัดการของเรานะครับ คุณเมเม่เดอะดัตนะครับ แล้วก็หลานชายคนนี้ นะครับ ครับผม ข้าวปลาก็ มาขออากินอย่างเดียว เงินไม่ออกเพราะว่าเก็บเงินไว้ซื้อการ์ดเกม นะครับ ขายการ์ดเกมได้ก็ เอาเข้ากระเป๋าตัวเอง นะครับ ไม่มีแบ่งไม่มีอะไรเลยนะครับ ถุงเท้าก็นานๆเปลี่ยน <laughs> ผู้ชายคนนี้ครับ เด็กพรสวรรค์สูงครับ น้องน้ำพุ ชื่อจริงน้ำพุร้อนครับ ชื่อเล่นชื่อน้ำพุ ครับ มีด
อีโต้
สีเหลือง
เยโต้
มะม่วง
แมงโก้
คนหล่อ
มาริโอ
โตโน่ กวนตีนเป็นเด็กกวนตีนครับ โอเค ขอลาไปด้วยมุกเมื่อกี้นะครับ บ๊ายบายครับ
ข้าว
กินแล้วบาร์บีคอน
อยากให้มีครั้งที่สองอ่ะ
โอเค ทุกคน บ๊ายบาย
ข้าวแล้ว